สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพอดี เราไปตัด ฝรั่งหงเป่าซื่อนะคะ เพื่อที่จะนำส่งลูกค้า แล้วเราก็พอมีกิ่งที่แบบส่งลูกค้าไม่ได้เราก็จะนำมาชำเองเพื่อให้เขาแตกยอดก่อนนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพามาชมวิธีการชำกิ่งฝรั่งกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทำการลิดใบให้เหลือพอประมาณนะคะ เพื่อที่เป็นการลดการคายน้ำของกิ่งฝรั่งนะคะ เราก็ไม่ควรที่ จะไว้ใบเยอะนะคะ ประมาณนี้พอดีไม่ได้เอากรรไกรตัดกิ่งมานะคะ ที่เห็นใส่ถุงมือนะคะ พอดีทำงานออฟฟิศ <laughs> ก็เลยขอใส่นิดนึง เพราะว่าเรารักในสิ่งนี้เนาะในการทำสวนเรามีใจอยากที่จะทำเราก็ทำในสิ่งที่เรารักนะคะ มันก็จะมีความสุขเป็นการรีแลกซ์ไปในตัวค่ะ เราเลิกนอกเรื่องกันดีกว่านะคะเราก็จะมาทำการปาดเอาถุงออกก่อนนะคะ มาดูเทคนิคการปาดถุงเพื่อที่จะไม่ให้รากมีผลกระทบนะคะทำยังไงนะคะ ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อรากเพื่อที่ชำแล้วจะรอด 100% นะคะ ก่อนอื่นเลย ปาดด้านล่างก่อนนะคะ ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะคะคัตเตอร์น่าจะสะดวกกว่ามีดอันนี้พอดีไปใช้งานอื่นมาก็เลย เอามีดนี้มาทำให้ดูนะคะ ค่ะปาดตูดด้านล่างก่อนนะคะเสร็จแล้วปาดเชือกออก ค่ะด้านบนตรงจุกนี้นะคะเราก็เอามีดปาดลงไป ขออนุญาตนั่งไม่สุภาพนะคะเพราะว่าเรา ไม่ถนัดเราต้องนั่งแบบนี้ ถ้าเป็นคัตเตอร์ก็จะง่ายกว่านี้เนาะ ปาดเชือกด้านบนออกนะคะ เสร็จแล้วถุงเนี่ยที่เห็นมีรอยกรีดเราได้ไปทำการแช่น้ำยาเร่งรากไว้แล้วนะคะเพื่อที่จะให้รากเขาออกดีๆนะคะ ก่อนที่จะมาชำนะคะลืมบอกไปเราก็ต้องเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากไว้ก่อน เวลาเราส่งลูกค้าเราจะแช่ให้ลูกค้าก่อนนะคะลูกค้าสามารถนำไปชำได้เลย ค่ะ เหลือติดไว้นิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะถ้าดึงไม่ได้เราไม่ต้องไปฝืนดึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะส่งผลกระทบกับ ตุ้มของเรานะคะ รากจะได้ไม่เกิดผลเสีย เป็นไงคะออกมา หน้าตาสวยงาม ส่วนฟิล์มตรงนี้นะคะเรายังไม่ต้องกรีดออกนะคะเราชำไปก่อนสักระยะหนึ่ง หรือเราจะไปกรีดออกตอนที่เรานำไปปลูกแล้วก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกก็นำดินนะคะใส่ถุง ด้านล่างไปก่อน พอประมาณ เขย่าเขย่า เสร็จแล้วก็ ใส่ ดินไปเลย ดินนี้เราจะทำการผสมไว้แล้วนะคะจะมีดินผสมกับขุยมะพร้าวมีแกลบนะคะ เทคนิคง่ายๆให้ดินเข้าได้ดีนะคะก็เขย่า ใช้วิธีการเขย่าดินจะเข้า ได้ดีมาก กดให้แน่นค่ะ ค่ะเราจะเหลือ ด้านบนไว้ประมาณ1ข้อมือก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อที่เวลาเรารดน้ำน้ำจะได้ขังอยู่ด้านบนแล้วก็ไหลซึมลงไปด้านล่างนะคะ สำหรับต้นนี้ก็คือเสร็จแล้วมีอีกวิธีหนึ่งคือถ้าใครกลัวว่าต้นจะโยกนะคะเราสามารถใช้หลักค้ำ เดี๋ยวเรามาดูอีกกิ่งหนึ่งนะคะว่า ทำอย่างไรนะคะเพื่อที่ไม่ให้เกิดผลกระทบเราจะปักลงไปแบบนี้เลยก็ได้นะคะหรืออีกวิธีหนึ่ง เรา เราเอาใส่ถุงไปก่อนนะคะเพื่อที่ บางคนนะคะกะระยะไม่ได้เดี๋ยวไป ปักโดนตรงเนี้ย จะส่งผลกระทบกับกิ่งได้นะคะเราก็ใส่ดินนะคะสมมุติเลยจะได้ไม่เสียเวลานะคะอันนี้คือสมมุติอ่ะใส่ไปแล้วนะคะเอาไม้เสียบลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ทำการใส่ดินให้เต็มเสร็จแล้วก็มัดกิ่งไปเลยค่ะเป็นไงคะง่ายๆเพื่อที่จะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อกิ่งของเรานะคะ ส่วนด้านนี้นะคะมาดูกันที่เราชำไว้ผลออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนเราทำนะคะเราก็เหลือใบไว้น้อยๆตอนนี้แตกกิ่งออกมาแบบงอกงามนะคะมีผลให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงคะเป็นที่ภาคภูมิใจเลยทีเดียว ค่ะแค่นี้เองง่ายๆวิธีการชำฝรั่งให้รอดนะคะ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาติดตามรับชมช่องของเรานะคะคือช่องผู้หญิงทำสวนนะคะเรื่องง่ายๆที่ผู้หญิงก็ทำได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคลิปวิดีโอดีๆใหม่ๆอะไรให้เรามาติดตามรับชมได้อีกบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ